iPad mini 5 ใช้ตัดต่อวิดีโอลงช่อง YouTube มันใช้ได้ดีไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับสำหรับใครหลายคนที่กำลังมองหาแท็บเล็ตหรือว่า iPad สักเครื่องนะครับในการตัดต่อวิดีโอทำ คลิปลง YouTube นะครับผมต้องเล่าก่อนว่าเมื่อก่อนเนี้ยผมใช้โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ตัดต่อด้วยแอป KineMaster นะครับซึ่งมันเล็กแล้วมันก็ทำงานไม่ค่อยสะดวกนะครับผมก็เลยมีความคิดที่ผมจะเปลี่ยนมาใช้ iPad mini 5 นะครับในการตัดต่อวิดีโอนะครับผมก็ได้ทำการสั่งซื้อมานะครับจาก Shopee นะครับ iPad mini 5 เนี่ยมันก็จะมีขนาด 8 นิ้วนะครับซึ่งมันจะ ตอนแรกก็ตัดสินใจว่าเอา iPad Air ดีไหมนะครับ Air 4 นะครับหรือว่า iPad Pro เลยไหมนะครับแต่ว่ามันมีขนาดใหญ่ไง10 นิ้วอย่างเงี้ย10 นิ้ว 11 นิ้วใช่ไหม มัน ตอนแรกคิดละมันอาจจะพกพาไม่สะดวกก็เลยตัดสินใจเลือกเป็น iPad mini ดีกว่านะครับตอนแรก ไปดู iPad mini 6 ไว้นะครับ iPad mini 6 อ่ะราคามันแพงกว่าแต่ว่ามันเป็นชิปเซตตัวใหม่เลยความแรงมันก็น่าจะได้นะครับแต่เรามาดูงบประมาณแล้ว iPad ตัว mini 6 เนี่ยมันเหยียบ 20,000 เลยนะถ้าเป็นตัว 256 จิกนะครับหน่วยความจำเยอะตัวนี้ผมก็เลยลองมาดู iPad mini 5 มันก็น่าจะพอไปได้นะ แต่ตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นตัว 256 นะครับหน่วยความจุมันเยอะนะครับซึ่งเวลาเอาไว้ตัดต่อวิดีโอเอาไว้เก็บข้อมูลต่างๆได้นะครับผมคิดว่าผมก็น่าจะใช้งานมันได้คุ้มนั่นแหละนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อมานะครับ พอหลังจากซื้อมาแล้วนะครับ ก็ แกะกล่องดูนะครับ มีหัวชาร์จสายชาร์จมาให้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือ Android มาตลอดนะครับหรือว่าใช้แท็บเล็ต Android มาตลอดเนี่ยนะเวลาเปลี่ยนมาใช้ iPad เหมือนผมเนี่ยมันก็อาจจะใช้งานยากนิดนึงแต่ หลายๆคนสงสัยแค่ตรงนี้ก็คือเวลาเราเชื่อมต่อข้อมูลนะครับโยนข้อมูลจาก โทรศัพท์มือถือ Android ปกติเราใช้โทรศัพท์มือถือ Android ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอใช่ไหมครับแล้วเราต้องการจะโยนไฟล์วิดีโอมาที่แท็บเล็ตเพื่อทำการตัดต่อนะครับมันโอน ข้อมูลยากไหมผมบอกเลยว่าไม่ยากนะครับไวมากด้วยนะครับการโอนถ่ายข้อมูลเพียงแค่เรามีตัวอะแดปเตอร์แปลงนะครับก็คือเป็นตัว คล้ายๆ แปลงจากหัว USB Type C นะครับหรือว่าแปลงหัวUSB ที่เป็นแฟลชไดรฟ์ต่างๆเนี่ยแล้วก็เอามาเสียบเข้ากับ iPad มันก็สามารถโอนถ่ายย้ายข้อมูลได้ง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อระหว่างระบบแต่อย่างใดนะครับปากกาตัวนี้ผมก็สั่งซื้อ มาจาก Lazada นะครับใช้เป็น stylus pen ธรรมดานะครับตัวไม่แพงนะครับไม่ได้ซื้อ Apple Pencil ตัวละแบบว่า 2-3 พันนะครับไม่ได้ใช้ขนาดนั้นใช้แค่นี้ก็สามารถใช้ในงานตัดต่อวิดีโอได้สบายๆนะครับ คลิปที่ทุกคนเห็นนะครับคลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับผมใช้โทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy Note 10 ถ่ายนะครับ ใช้มือถ่ายอาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้เปิดโหมดกันสั่น แล้วก็ ใช้ iPad เป็นตัวตัดต่อนะคลิปนี้ก็ใช้ iPad เป็นตัวตัดต่อนะครับ คลิปในช่องทั้งหมดนะเป็นการตัดงานแบบ ง่ายไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ งานยากๆก็ตัดได้นะ ตัดไวมากด้วยตอน Export นะครับ ก็ถ้าพูดโดยรวมสำหรับผมแล้วผมถือว่าผมพอใจนะครับ ในราคาขนาดนี้งบประมาณขนาดนี้สามารถ คือผมทำงานได้สะดวกได้ไวกว่าตอนที่ใช้โทรศัพท์มือถือมากนะครับ โทรศัพท์มือถือมันเล็กนะครับ แล้วก็จิ้มมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ตัดต่อได้ไม่นานก็ต้องพักสายตาแล้ว แต่ว่าใช้แท็บเล็ตเนี่ยก็ จิ้มง่ายนะครับ แล้วก็มีปากกาช่วยด้วยนี่จะง่ายมากนะครับ แล้ว Lumafusion นี่แบบว่ามันเป็นแอปที่เทพมากนะครับ บอกเลยว่าเพิ่งเคยใช้ Lumafusion นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ แต่ว่าประทับใจมากนะครับ เพราะว่าสามารถตัดต่อได้แบบว่า เนียนๆเลยอะนะครับ รู้สึกว่าใช้ง่ายนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมารีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ มาแบ่งปันประสบการณ์นะสำหรับใครที่กำลังมองหา iPad นะหรือแท็บเล็ตสักเครื่องนะครับ iPad mini 5 ก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ